เราจะมาทำเหลาขาเบียดที่เป็นไขมันส่วนเกิน ความย้วยหย่อนคล้อยของต้นขาด้านใน แล้วเทคนิคที่เราจะใช้เป็นอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเราจะต้องจี้เซลล์ไขมันให้เกิดการแตกตัวแบบละเอียดอ่อนโยนนุ่มนวลจะได้พักฟื้นน้อยที่สุดและแผลของเราก็ต้องเล็กที่สุดด้วยนะคะ ส่วนอันที่สองเราจะทำการดูดไขมันออกมาแบบนุ่มนวลได้ไขมันเหลืองๆละมุนจี้ไขมันแบบตรงจุดเหลืองแบบนี้เลยนะคะ และขั้นตอนที่สำคัญคือการปล่อยพลังงานลงไปเพื่อที่จะทำให้ผิวเราหดตัว กู้ผิวของเราเพื่อให้ผิวเฟิร์มกระชับเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันส่วนเกิน ขอฝากไว้ถึงการดูดไขมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักของหมอนะคะ